สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศุภาภรณ์ อนันตัง วันนี้จะมาสาธิตการประกอบคอมพิวเตอร์ค่ะ ขั้นแรกจะถอดสายแพรออกก่อนนะคะ ค่ะสายแพร สองนะคะถอดสายไฟค่ะ ขั้นที่สองนะคะถอดฮาร์ดดิสก์ค่ะ ถอด CD-ROM นะคะ ต่อไปก็มาถอดแรมนะคะ แล้วก็การ์ดจอนะคะ ถอด power supply นะคะ ต่อไปก็มาถอด พัดลมค่ะ แล้วก็มาถอดซิงค์ของ CPU นะคะ นี่คือแผ่น CPU นะคะ ค่ะนี่ก็จบการถอดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ค่ะ ค่ะ เราจะมาประกอบคอมพิวเตอร์กันนะคะ ขั้นแรกนะคะ CPU ค่ะ ดู จับ เพื่อความไม่เสียหายของแผ่น CPU นะคะ ให้มันลงล็อกนะคะ ตัวล็อกค่ะ แผ่น CPU นะคะ มีหน้าที่ประมวลผลข้อมูลนะคะ ซิงค์ระบายมีหน้าที่ระบายความร้อน ซิงค์กับพัดลมมีหน้าที่ระบายความร้อนค่ะ ใส่ตัวล็อกนะคะ แล้วก็พัดลมค่ะ เป็นตัวเป่าระบายความร้อนนะคะ แล้วก็การ์ดจอค่ะ การแสดงผลของหน้าจอนะคะ แรมนะคะ เป็นหน่วยความจำหลักค่ะ แล้วก็จะมาใส่ฮาร์ดดิสก์นะคะ ฮาร์ดดิสก์เป็นอุปกรณ์เก็บข้อมูลนะคะ แล้วก็ CD-ROM ค่ะ ได้สำหรับอ่านข้อมูลแผ่น CD ค่ะ ต่อไปก็มาใส่ power supply นะคะ power supply มีหน้าที่จ่ายกระแสไฟฟ้าให้อุปกรณ์ต่างๆค่ะ แล้วก็จะมาต่อสายแพนะคะ สายแพมีหน้าที่รับส่งข้อมูลนะคะ เราก็จะมาต่อสายไฟค่ะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ แล้วก็ปิดฝาเคสค่ะ จบการนำเสนอค่ะ